สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมาอบรมนะครับที่ Mercedes-Benz Thailand นะครับ นี่มาอบรม จี แอล ซี ใหม่ แล้วก็ต้องไปอบรมที่เยอรมันต่อนะครับ วันนี้ นะฮะเดี๋ยวเราไปขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมิ แต่ทีนี้ กลับบ้านไม่ทันครับ เราต้องไปหาที่อาบน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาที่อาบน้ำที่สนามบินนะครับ ออกเดินทางจากศูนย์เทรนนิ่งนะครับ ตรงบางนา ตอนนี้มาถึงที่สุวรรณภูมิแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ต้องรอเคาน์เตอร์เช็คอินเปิดก่อนนะครับ ถึงจะเข้าไปข้างในได้นะครับ ผมก็เลือกที่จะขึ้นมานั่งรอตรงจุด ชมเครื่องบินนะครับ คนจะน้อยหน่อยนะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับ นั่งดูเครื่องบินเพลินๆนะครับ นี่ อยู่ด้านบนนะครับ กดลิฟต์ขึ้นมาได้เลยนะครับ ตรงที่มียักษ์ยืนอยู่ครับ พอผ่านเข้ามานะครับ ผ่านจากตรวจตมเข้ามาก็จะนี่ครับเจอป้ายนะครับ เราจะไปที่ Miracle Lounge นะครับพอดีผมมีบัตรเครดิตที่ร่วมอยู่ก็จะไปนะครับ ลงมาที่ชั้นสามนะครับ จะเดินไกลนิดนึงนะครับ อ๋อไกลจริง ห้องอาบน้ำจะอยู่โซน D นะครับ ดี ห้า ดี หก ไกลจากตรงนี้พอสมควรครับ นี่ครับ ดี ห้า ดี หก เดินไปประมาณสิบนาทีครับ ถึงถึงแล้วนะครับ เข้ามาก็ มีสองฝั่งนะครับ ซ้ายขวา ตอนนี้ผมรอคิวอาบน้ำนะครับ มีคนอาบอยู่ทั้งสองห้องเลยเขามีสองห้องนะครับสำหรับห้องอาบน้ำ นี้ห้องอาบน้ำนะครับ มี สบู่กับแชมพูให้นะครับ ในห้องอาบน้ำก็จะมี ชักโครกมีโถฉี่นะครับ เสียงเบานิดนึง <laughs> แล้วก็จะมี ไดร์เป่าผมให้ด้วยนะครับ มีผ้าเช็ดตัวให้นะครับ เราก็ อาบน้ำครับ ตอนนี้ก็ สองทุ่มครึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวจะต้องไปขึ้นเครื่องประมาณสามทุ่ม สี่สิบนะครับ เรียบร้อยครับ สบายตัวขึ้นเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราออกไปหาอะไรทานกันนะครับ ของกินนะครับ เครื่องดื่ม เอ๊ะ มีสองฝั่งนะครับ อันนี้ แกงไก่ นะครับ ข้าวอยู่นี่ครับ ข้าวผัดผัก เครื่องทำกาแฟนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกขนมปังแซนด์วิชผลไม้นะครับ เครื่องดื่มโซนนี้นะครับ ถ้าใครชอบแอลกอฮอล์นะครับ นี่ มีให้ ผมก็คงต้องเป็นนี่ครับ น้ำผลไม้ มีสลัด ผลไม้สลัดผักนะครับ ให้แล้วก็จะมีไอติมเห็นแล้วคิดถึงลูกเลย มีข้าวมันไก่ด้วยนะครับ น้องก็ทำให้อยู่นะครับ ข้าวมันไก่หน้าตาน่ากินเลยนะครับ กับน้ำฝรั่งครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับได้อาบน้ำเรียบร้อยนะครับเพราะว่าวันนี้มีภารกิจต้องไปอบรมก่อนนะครับ ช่วงบ่ายก็มาถึงสุวรรณภูมิก็เย็นๆแล้วนะครับก็จำเป็นต้องมาอาบน้ำที่สนามบิน ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวเพื่อจะเดินทางไปอบรมที่เยอรมันนะครับ ถ้าใครจำเป็นต้องอาบน้ำก็มาอาบที่ Miracle Lounge ได้นะครับ ห้องน้ำดีอาหารอร่อย